เปิดภาพมาก็เห็นอาหารการกินเลย พี่น้องเสนอเมนูตอนแรงสบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนหนึ่งลูกชิ้นแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยแจ่วสามรส
ถ้าในกระเปียกเบิดว่าฝนมา
อยากยับเข้าไปหัวเอาหัว
ฝนแห้งก็น่าจะเปียกเบิดลมแห้งมันน่ะบ่
ว้ายลูกบุบมาเรียกไปว่ามันจะหอดเข่าเลยมันปุ๊บเข่าอืมอย่าเพิ่มมันฮอดมาลวกคน
นั่งอยู่ลูกนั่งอยู่มาเด้อป่าลุงกินข้าวน้ำกันเด้
ดีพี่น้องกินข้าวด้วยกันเด้อ
อ
สบายดีป่าลุงมากินลูกศิษย์น้ำกันได้จากป่าลุง
เบิ้งซีมึงน้ำจิ้มมึงก็
บายดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้แก้ว
นั่งเท่าไรจะนั่งเท่าไร
แก้วลูกชิ้น
จ้า
ชิ้นลูกชิ้น
มากินกินน้ำกัน
เบิ้งทำไม
อืมเอามา
เบิ้ง
เนยหมักเจียวสามรสแสดงว่าเนย
อื้อหือสบายดีป่าลุง
มากินข้าว
หรือผ่าพระได้นะลูก
อืม
มานี่จะปากคนน้อยข้าวกินข้าวไปยังเกียด
มึง
ถ้าว่าจะทำหลุด
อืม
น่ะ
ผม
ดูว่า
ไม่ได้ลูกจะเจ็บช้ำหลุด
แซ่บบ่มาให้จิ้มเห็นไหมเจียวซ้ำรถมันกระบอกน้ำมะเขา
เงียบ
เจียวจะรถทำ
เงียบกินมันลูกเลยไหน
อืม
หยุดก่อนเลยหยุดก่อนเลยเต็มปากละ
ถือไว้ก่อนมันเต็มปากนะยังกระบุยกระบุยอยู่เว้ย
มันไปอยู่มันไป
เกลือเกลือเวลแล้วเออ
ไปอืมแต่ก็มันยังอยู่เลย
ไป
โอ้ยนี่มึงยังบ่อยู่เหรอคือหกกระโดดทางบ้านนี่จ้ะเนาะ
คนไม่เดิน
อืม
อันนั้นกระลำ
มันหกแห้งโอ้โห
ก็สั่งเนี่ย
มันจะป่า
น้ำก่อนฮะติ๊บขาวมีติ๊บเดียวเลย
อืมอยู่อยู่เลย
ตัวหนึ่งไปเสิร์ฟอยู่หลัง
อืม
บ่บ่อืม
กินฟูแล้วเขากินไม่เขา
นี่ก็คือมันเสียบมันบอกอ๋อนางกินดีๆแล้วลูกเด้อคอยแน่จังหน่อยมันคาคอไปลุงว่าอันตรายมากเลย
อืม
อืมเรียนเขาจะคายอยู่แล้วพอก่อนเดี๋ยวพายัดเขาไล่อืม
ยำเธอละน้อยลูกยำร้าย
ยำก่อน อืม
คืออะไรยำไม่อะ
กัดเถอะหน่อยเด้อลูกเด้
อืมก็เธอหน่อยเด้อลูกเด้อนางกินแล้ววิ่งนางอยู่เที่ยว
อย่าอันเด้อ
จะได้บ่ได้ก็ค่ายออก
พี่บอกเขาจะหลอดบ่
อืมเอาไปเลยค่ะจัดการเอง
อือหือ
เพชรลูกมันเพชรอันนี้เพชรเด้อมันเพชรเด้อเพชรได้ตัวนี้เพชรได้
เพชรลูกเพชร
เสียบปากก็ได้นะเพชรก็กับเพชรคือกัน
เพชรนะเพชรลูก
พี่ตัวนี้บอกเพชรนะคะว่าพี่ตัวนี้บอกเพชรนี่
ยำหัวมารับทุน
อืมไปจำไปละ
บัวลาย จวมเต็มผัง
เออ
อืมกินโลดอยู่หอนได้
น้ำหวยลาดเต็มผัง
ไปซะก่อน
อาดอาดอยู่
บ่หอดมอนบ่
ยามได้อยู่
บางงานเต็มผัง
อืมยามมาได้บ่ต้น
น้ำใช้อยู่ผู้เดียว
มันไก่บ่ได้หรอก
เราไปได้เขาไปห้องไปได้ครับ
เป็นวุ่นๆอยู่
อืมงามมาก
อืมจะเอาหยังคืนน่ะ
โอ้ยลูกว่า
โอ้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 ผักเอามาเลยมาเลยได้เลย
กินมาได้แล้วครับ
บ่ได้ลูกบ่กินไม่กิน
มันยึด
มันดิบลูกมันสียังเข้า
อือฮึอ่า
อืมมันแหงสิ
มันกินไม่ได้เอาขึ้นมานะ
หอนบ่
ถ้าหมักผักกะละ
อือฮึไปเจอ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 เจียว
อืม
นี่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 อันนี้
เจียวหำเจียว
กินไงแกงหน่อไม้บ่แม่จบ
โอ้ลูกไม้เออ
เห็ดนี่นะฮะ
มานางทางแม่เห็นมาเด้อ
เงื่องเลยทั้งไหนบ่
มานางทางแม่เห็นมา
ไปจะขึ้นมันเดินพอ
นั่งทั้งแม่ไว้
มันอยากทางแม่แม่ค่ะอยากกินหน่อไม้นะ
บอกกับสิพาไปยังเขียนได้ก็พยายามเบ็ด
หาแม่ไป ไปมาแต่
เลิกแล้วมันก็เขาก็
ไปมาแต่เสียงเขาก่อนเดี๋ยวเขายังขึ้นเดินทางเนาะ
อืมอืมแกงใหม่เลยเอ้า
เป็นทางใต้เขาแหละ
อืมขอบใจเด้อหึไปทางไหนอีกวะอาบน้ำบ่
ขึ้นแฮะ
จับปลาลุง
ครับจับบ่อืม
เป็นยังไง
มันตกแห้งมันแห้งก่อนเปื่อนยังบ่ได้มันตกนิดหน่อยยะ
เป็นอะไรนะจ๊ะคือมาเรียกมึงหนาไม่เท่า
อิ่มมาไปจักมาไปตลาดทางหลังไก่
คือ KFC เนี่ย
ทั้งน่องไก่ทั้งอิหยัง
อืมขนมน้ำ
ตัวใด สิบพันบ่ติด
อืมเจ็ดพันบาท
เจ็ดพันเจ็ด
โอ้ทำไม่ได้มาดูสิ
กับมันใหญ่นะอืม
ไปกิน
แหบแหบทำกันเลย
อย่างแรกก็ใส่เขาอบแป้งเขาอบแป้งเนาะ
อืม
เขาอบแป้งเขาทอดแล้ว
สุกสุก สุกแป้งเขาเนาะ
เนื้อกระไรถ้าหายมานำกระดูก
กรอบนอกนุ่มใน
การได้ขายเนาะ
งำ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 เยอะมากเลยถ้าถ้าเห็นไม้มาที่สว่างคือแบบไม่โลกคักนะตุ่มกับทั้งล่างก็มีซองตุ่ม
อืม
โอ้ยกับมาพญานูนั่นแหละ
อืม
มาไป
เราก็ซานนั่นกระจายนะบ้านก็เมียเราเมียเราก็วิ่งแก้มเลยเรื่องไทยเรื่องลูกสาวเราบ่
อือหือ
นั่นเหรอ
อืม
อืมโอ้ยมึงจะเล่นที่แหละพอกระวินหัวเหรอวะ
คือเรือแรง
อืมเฮ้ย
กินเลย
ไปทางหลังกล่องผมนะ
ป้าลุงกับชีวิตหัวหย่อนทำเอ้ย
เอาเถอะ
หืมอย่ามาตามขอยเด้อ
ทางจุดทำมันเรียบร้อยนะ
อยากกินแล้วผันแล่นโอ้ยมันจะติดคอใช่ไหมนั่งอยู่แน่นั่งอยู่แน่
ยังอยู่
โอ้มาสาวแม่ง
เอาสิมาหอบพงไปลุงไล่หกตะหูไล่ตาเด้อฮัมเด้อ
ไม่ใช่
อย่าจับมันมันแข็งไปอื่นอยู่นะอย่ามาแล่นมาอมอยู่นะ
คายออกมาคายออกมา
ข้าออกข้าออก
คายถิ่มโลด
ปวดปกติเนี่ย
อมไหวอยู่เต็มปากจนน่ากระติดคอ
อะไรป่าอุ้ง
ต้องกินดอกไม่ใช่อยากแล่นนะ
โอ้ย มัน
มัมยังบัดนี้
ไม่จริงไหม
มากินไหมมากินไหมเอาแกงหน่อไม้บ่อืมอันจึงมา
คนนี้ยังคือมันหมักแต่แกงหน่อไม้ครับ
อืม
เคยแกงเว้ย
แม่ยุกระทามาเกิดนะแม่รู้บ่แม่
แกงหน่อไม้ลายหมักบ่หน่อไม้ลายหมักบ่
กับกุ้งเนาะหมักเหยียดแกงกระแดเนาะ
สวัสดีป่าอุ้ง
เหยียดกุ้ง
เอาไว้ให้ไก่หมักบ่หึ
พ่อพ่ออยากลูกคิดบ่มามาหยำปอดนะ มันสิแทงนั่นน่ะ
ไอ้ยาแล้วเปิดดังร่องเบิ่งเด้อเปิดบ่แห้ง
เปิดให้เราเบิ่งนะนะช้าเอ้ยเนย
นึงดักลอกไม่ได้เบิ่ง
อ๋อคือมานางกินให้มันเรียบร้อยแล้วคือเป็นปัดเป็นปัด
ข้าว ข้าวบ่ดังติ
อะไรบุญมีสุขภาพ
มันบ่เหลื่อมเนาะ
พอย่างนะชุ
ป้าตัวเอาเข้าปากตัวป้าจุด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 ไม่เอาเขาแล้ว
พอจะก่อน
พอกินทีละลูกเอาแล้วพอนั่งลงมานี่นั่งซื่อๆนะ
นั่งลงบัดเนี่ย
กัดทีละหน่อย
เอาทีละเครื่องเออถือไว้
เอามาให้แม่มา
อ๋อ
มันจะวีใส่ตากูลงเนี่ย
บอกก็บ่ได้
ตบคืน
นั่งเด้อขี้เกียจมันโดดใส่รถแล้วกูจะบอกว่าเฮ้อ
เออกับโกะมาเลยเนยเอามาแน่เนยกับโกะนะ
อืมใช่ใช่ใช่นี่ตัวบางใหญ่สองตัวหัว
หนวดไปจังหนวดปวดบ่
โอแม่นอันบักซาลี
เออ
ข้าวโพดนั่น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 อาหารกับโกะได้นั่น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 เอาคนมาเยื่องเลยสงสัยนะแม่นาลีงงอ่ะเข้าไป
อืม
ผมคอยออกมาอยู่บอกอ๋อ
อืม
อะไรเนี่ย
เขาคนพญาหับเขาเขาเจอตีอะไรหน้าเนี่ยครบมาที่พี่น้องไข่หนึ่งก็มาแต่
อืม
โอ้ยเนี่ยนะ
ชุมท้องเท้าปั่นเขาไปกินอยู่เพื่อนกลัวกินให้มันแล้วก็บอก
เขามาแห่กินเลยมันนี่กินกูเลยว่าเขาอยาก
พอ
พอแว่นพอ
สาม
อีโก้สิโดดใส่ข้อเพิ่นแล่นผู้เดียวเพิ่นเออเออเอาเอาเอาอีโก้สิโดดใส่แล้วเอาเอา
อืม
นั่น
ยังไป
ถามเลยทำงานต่อไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่าย
ฮะ
ดูมาพี่นะเด็กน้อยมาเล่นน้ำน้องกันมา
กินยังเขาอยากเขากินน้ำเลย
กลับไปเด้อ
มือดื้อก็ดื้อดีนะมือเป็นป่วน
อยากกันกระเบื้องโทรทัศน์เบิ้งเบิ้ง
ไปหาเอื้อยไปหาเอื้อยเร็ว
เอ้ยมาเลยเอ้ยมาแล้ว
แม่เอาเนยมาแล้วพูนะไป
เนี่ยนะมันจะตกขึ้นยันตกขึ้นเวลาคนคนแลนใส่อะ
อืม
เหนื่อยนะ
มันเผา
ยันป้าเลยอ่ะมาเร็วอุ้มมาโลดเนาะกับโกะสิกัดขาหนังมันมันนี่คือดื้อแท้มันเนี่ยนะออกลายขี้ดื้อแห้งตัวนี้
มือ
น้อยๆนี่แต่ระวังมือคือว่าธรรมดาอยู่มือนี่ป๊าดโถ
มันห่าวฝนตกบ่หึ
อืม
อืม ฝนตกแล้วห่าวบ่
ผู้กวดเทือนกวดซ่านให้อีกที่พ่อใหญ่แว่นนี่ผู้ไปกวดทางผู้เออนั่นแล้วกวดกวด
เออพักนะกลัวลง เออ
อืมโอ้ย มันก็.